สวัสดีครับพี่น้องครับโอ
ตัวนี้จะเป็นตีน้ไม้
ยจัดรอยเห็ด
ตีนตัวนี้จะเป็นตีนพลาสติกนะครับผม
เนี่ยกับพี่น้องไก่ใต้น้ำโอ้สุดยอดสุดยอด
เอาหมดแล้วผ่า
มือแรงไก่ใต้น้ำนะครับ
ในราคา 150 บาทนะครับ สามารถอุดหนุนซื้อไว้ให้ผู้เฒ่าผู้โต
โอ้
เออครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายของสวัสดีครับ
เปิดกล้องเขา
อยากได้จะติบบ่จ้า
ไปแต่น้ำได้ตัว
เอกได้อยู่แล้วพ่อใส่เขาไหม
โอเคอยากได้อยุกอะตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีดอกเจ้า
บ่
แค่มีซีรีส์อยู่
ให้มีซีรีส์อยู่
แต่ปลาแห้งของท่านมิดอยู่
เนี่ย
ไปเร็วเด้อสองคนน่ะเด้อฟ้าวมาเด้อ
นี่ครับ พี่น้องครับ
มากินข้าวน้ำกัน
ครับขอบคุณครับ
กองเขา
ผู้ใดล่ะ
พอเราพอร่วมงานกับพุทธพอยปังปังขอให้ปังปังมา
เรียกว่าปลาแห้งนะ
เอาเวียนมาพูดคุยคำทักทายกันได้ครับพี่น้องนะครับ
ปลาปลาแห้งนะ
สั่งมาได้เด้อครับ พี่น้องกองเขา
เอาไปสำนักงานหน่อยนะคะสวัสดีว่า
จ้า ปลาแหงกับอันนี้พี่น้อง
โอ้ยปลาแห้ง
ขนขนมน้ำปลาแดกบอง
กับเจียวบอง นะครับ พี่น้อง
เอาช่วยกันโปรโมทเพื่อพี่น้องคนซื้อให้
นี่
ครับมีผู้ใหญ่ใจดีแล้วล่ะ
พี่น้องเอ้ย นะครับ
เดี๋ยวคนซื้อสำนักงานไว้จะได้
ติบเขานี่ก็ได้ปลาแดกบองนี่ก็ซื้อไว้ถ้าฝากลูกฝากหลานได้นะครับศิลปินของทีมงาน
แมน ปลาแห้งนี่นะเนาะนี่กินกับเจียวบองเนี่ยเข้ากันขนาดนะครับ พี่น้องผู้ใดสนสนใจ
หรือว่าจะซื้อไว้ถ้าให้อ่าทีมงานน้องหน้าหางเคียง
ได้
เวลาเดินทาง
เพื่อให้
เออถ้าเจ้าหิวเขาว
คอนไว้ก็ได้ โซเฟอร์ก็ได้
คอนไว้ก็ได้ ติบเขาวนี่ก็ไว้จะซื้อให้ทีมงานน้องหน้าหางเคียงหรือว่าตำแหน่งใดก็ได้ที่เพิ่นห่อเขาไปกินระยะในในระหว่างการเดินทางได้
แมน
ว่าน้องนั่งข้างเคียง
นะครับผมได้คือกันนะครับ
คือบอกดีแต่น้องนั่งข้างเคียง
น้องหน้าหางเคียงครับ
นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจสนใจนะครับ ทักหาจ่าร้อยได้เด้อ
นะสนจิตสนใจบอก
นะครับ พี่น้องเจ้าบองปลาแห้ง
ครับ
ว่า
นะครับ มาใหม่
เอาที่ละเจ้า
มาประเช้านี้เลย
ๆมันมาดสดๆฮ้อนๆนี่ครับ
แม่นครับ ติบข้าวมีทั้งหมดสิบกระติบเด้อพี่น้องเด้อ
สิบกระติกนะครับติกในราคา
นะครับในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนต่อหนึ่งกระติบ
โอ้
ครับผมส่วนปลาแห้งนี่นะครับหกแผ่นในราคาหนึ่งร้อยคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งร้อยคะแนนโอ้ถูกถูกคุ้ม
นะครับผมกินได้บ่มันกินได้คาบเดียวเลยนี่ถ้ากินผู้เดียวกินได้สามสี่คาบพอดี
แมน ห้วยแผ่นเดียวก็อิ่มแล้ว
แผ่นเดียวกินได้หมดแล้ว เออทั้งปลาแดกบองอีก
พูดหนึ่ง แมน
นี่ในราคาหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ผมพี่น้องคือกันพี่น้องนะครับแล้วก็ขนมของตัวสีหนึ่งกระปุก แบบนี้นะครับหนึ่งร้อย้ห้าสิบคะแนน
โอ หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน
แม่นครับ
โอ้ กินแล้วมีประโยชน์สรรพคุณ
เอ้าเขาการในระหว่างการเดินทางน้องนั่งหางเคียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีอ่าคุณพี่มะด้วยนะครับ สวัสดีพี่มะด้วยนะครับ
อันนี้สามารถเฮ็ดกล่องเก็บเงินก็ได้นี่กินเบิดแล้ว
แม่นครับ อืม
ใส่เครื่องสำอางก็ได้
เอานะครับปลาแดกบองในราคาหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ผมป้าแผ่นหกแผ่นหกเอ่อหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ผมแล้วก็กระติบเขาด้วยพี่น้องเด้อนะ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับกระติบข้าวแบบนี้นะครับ ผมจะมีอยู่สองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเส้นใหญ่ตอนนี้เส้นใหญ่เหลือติบเดียว
ครับ
อ๋อเสร็จไงอ่ะ
ครับผม
เส้นใหญ่เส้นเล็กล่ะ
เส้นเล็กเหลือสิบโอเหลือเก้า
เล็กเก้า
ถ้างั้นเอาเส้นเล็กน้ำใส
เส้นเล็กน้ำใสครับผมไม่เอาน้ำตกแล้ว
น้ำใสน้ำตกด้วย
ไม่เอาน้ำตกนะครับ
โอเค
นี่ครับพี่น้อง
ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับ
ตอนนี้ก็ปล่อยเขาขายของกันไปน้องเดี๋ยวยกผ้าขาวมามันจะเศร้าขายได้บัดนี้
แมนครับผมก็ที่กินเขาวละบาดนี้
หาถาดได้เลยหาถาดมาที่ใส่ไก่เลยนี่
นี่ครับพี่น้อง
มีบ่ถาด
เบื้องลงเรือเดียวเลย
สวัสดีคุณพี่สมเกียรตินะครับผม
มาเด้อพี่น้องสวัสดีพี่สมเกียรติครับนี่
อันนี้นะครับ
ผู้ใดสนอีกสนใจนะครับ สั่งมาได้เด้อนะครับ
เนี่ย
พี่น้อง
สองสามอย่างนี่นี่พี่น้อง ซื้อไว้ให้ทีมงานทุกหลายตำแหน่งหรือว่าทีมงานตำแหน่งใดหรือว่าศิลปินท่านใดที่พ่อพ่อแม่แม่เอ้ยอ้ายอยากสนับสนุนชื่นชอบ
ครับ โอ
นะครับ ผมก็สามารถซื้อไว้ได้ติบเขาวนี้ประโยชน์คือห่อเขาไปกินในระยะในในเวลาเดินทาง
้
เกี๊ยวบองก็สามารถเปิดกินได้นะครับ ในเวลาเดินทางพร้อมทั้งอ่าปลาแห้งนะครับ ก็สามารถทอดตั้งแต่อยู่หลังห้านไปไว้ถ้ากินกลางทางก็ได้
ครับ แม่นแล้ว
เนาะอาจารย์
ครับ
นะครับเจ้า
นี่พี่น้อง
แล้วก็ขนมตุ้ยสีนะครับ ผมกับปุกนึงกับร้อยห้าสิบเพื่อกันล่ะพี่น้องนะครับเอา
ร้อยห้าสิบคะแนน
เออช่วยลูกช่วยหลานไป
นะครับ แม่น
นะครับผู้ใดอยากจะสนับสนุนนะครับแม่นบ่ซื้อบ่ขายก็ทักมาพูดคุยทักทายกันได้คือเก่าพี่น้องนะครับบ่ซีเรียสพี่น้องอย่าไปซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อเอออันนี้ลูกเต้าเออกมาขายก็เพื่อว่าเป็นรายได้พิเศษ
นี่แหละ ครับ แม่นพอได้
นะครับ ผม ก็
ทุนฮ้อน
แม่น
นะครับช่วงบ่มีลำเนี่ยครับ
พวกบ่มีล้ำแล้วอีกอย่างก็หนึ่งเฮากับบ่แม่นคนบ่แม่นอัน
นี่โอ้ลายงาม
บ่ได้มี แม่ฮักพ่อฮักอหย่างปานนั้นนะพี่น้องเนาะตัวสีก็อาศัยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยไอเอฟซีหมอลำพี่ลำเพื่อนนี่แหละ
ครับ แม่น
เออถึงไอ้ลอยเราก็บ่ได้มีพ่อฮักแม่ฮักหลายปานนั้น
คันสิอาศัยเพิ่นโอนทำอะไรมาให้มันก็อันนั้นต้องเอานี่น้ำใจ
แม่น เออ
แลกกับเพิ่นซะ
นี่แหละนะครับ
บอกง่ายๆ
ผมไอ้ลอยเขาก็พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันนี่แหละเสียสิไปล้ำปลาจีนนี่ก็ได้พี่น้อง
แม่น ครับ ไกลเติบกลับไปครับ
อืมแม่นไปล้ำปลาจีนแล้วก็สิแกไปขายที่นี่ก็ได้
แจมแจม
เออ
อืมจำจำโอ้เด้ได้แล้วพ่อถาอันนี้ของแผ่นหนึ่งร้อยคะแนน
ได้ตัวขันนะ
ครับ
นะครับ
ได้ได้เพราะถ่ายเราได้ตัวขันห้าขันว่าห้าร้อย
แล้วก็จังว่าละ
พี่น้องก็สั่งเข้ามาได้เด้อจริงๆเขาเนี่ย
โอ้ยเนาะ นะครับ ผมขึ้นร้อยนะครับถ้าเหยียด
ลายงามอยู่พี่น้องกล้องเขาน่ะเบิ่งทางบนพี่น้อง
หอมเฮี้ยนๆเลยปะครับปลาแดกไม่ให้ติดกิ่งแบบนี้นะครับ ผมปลาแดกเอ่อเกี่ยวบองแมงดาแล้วก็เกี่ยวบองปลาร้าสับธรรมดานะครับ
เออคนคนคนหาไปดักมือ
โอ้โหพูดอะพี่น้อง
ไม่ยังพี่น้องพี่น้องอยู่เลย
ไก่ใต้น้ำมาเบิ่งไก่ใต้น้ำเพิ่นปิดแบบ
ไม่ยังพี่น้องพี่น้อง
อ่านเมน
โอ้ยสุด
พี่น้อง
ครับ
ยอดสุดยอด
พี่น้องอยู่
คุณสมคุณพี่สมเกียรติว่าไงครับ
คักคักคัก
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ผม
พี่น้องเบิ่งเด้อครับเนี่ย
อ่าพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีครับคุณ
ไก่ใต้น้ำ
พี่น้องพี่น้อง
เมื่อบ้านบอตุ้ยสีโอ้อันนี้ตุ้ยสีก็บ่รู้คือกันเด้อคุณพี่สมเกียรตินะครับ
อีกแค่น้ำหนึ่งเนาะเนาะพอดีเนาะ
แม่นพอดีทีมงานมาพอดี นี่พี่น้องกองเขาเด้อ
โอ้กันก็ได้แล้วติ๊บหนึงจากพี่บอยนะครับ
แม่นแม่นแม่นโอ้สะอ่อน
กระติบแบบนี้นะครับนี่ติ้วไผ่เสียนใหญ่เลยกระติบเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตีนไม้นะครับเหลือติบเดียวได้อพี่น้องเด้อนี่นี่ครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นอ่าติ้วเล็กนะครับ ผม ติ้วเล็กไม้ไผ่เส้นน้อยนะครับ งานจะละเอียดกว่ากันพี่น้อง
ครับ
แต่กับคุณสมบัติประโยชน์ก็คือกันนั่นแหละ
โอ้
ใส่แนวอยู่แนวกิน
ในของพระเอกตัวสีเลยติเหนียวมาเนี่ย
ครับ อันนี้ตัวก็ไปรับมาคือกัน
ของเขา โอ้นี่ครับ พี่น้องสนับสนุน
ไปรับมา อาศัยพี่น้อง
เพิ่นในเด้อนี่ครับเพอเพิ่นได้มีกำลังใจว่าไงซะ
พ่อพ่อแม่แม่ แม่น
นี่
บ่ได้แต่ว่าคันที่มาถ่ามาลงมาไล่นี่ก็สิบ่รู้ว่าสิได้ยามใด
แม่น
เออเว้าตรงๆโลด
ครับ
เพราะว่าตัวสีบ่ได้บ่ได้คิดว่าสิอั่นบ่ได้บ่ได้คิดต่อซะ
แม่น
เออขายแบบนี้ดีกว่า
แม่น
เอาเงินค่าตัว
คันที่ท่าเพิ่นนั่นก็อายเพิ่น
แม่น เพราะว่าจังเฮานี่มันบ่ได้มีพ่อฮักแม่ฮักบ่ได้มีบ้านฮักคือเพิ่น
แม่น ครับ
เออเฮาก็อาศัยว่าเอาของมาขายให้เพราะว่าแม่เอื้อยอ้ายเฮานะครับ ผมเออคันผู้ใดซื้อก็ขอขอบพระคุณหลายๆเออคันผู้ใดบ่ซื้อบ่ขายก็บ่เป็นหยังก็พูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้อง
ครับ แม่ก็ทักทายกันเข้ามาเล่นได้พี่น้อง
แม่นตัวสิบ่ได้ซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ปลาแห้งนี่ให้กับทีมงานอยู่เนาะโอ้ยตำบักหุ่ง
ครับผม ทอด
ใส่คัก
น้องนางหางเคียง
แม่น
ข้าเทื่อก็จะเต้นไม่เมียรอบดึกมาถอดอยู่ครัวนะครับผม
ครับ ไว้มื้ออื่นก็ได้ให้เที่ยทีมงานเขามา
เขาจะมาซ้อม
ถูกต้อง
ไลฟ์สด
ล่ำอยู่
แม่นแม่นครับ
นะครับ
แล้วก็ปลาแดกบอง
เดี๋ยวจะมาซ้อมล่ำวันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยิบซีครับ
24 25 26
ยี่สิบหก แต่ว่าของเฮาก็สิได้ไล่สดได้มื้ออื่นไล่สดคุมปิดมื้ออื่นพยาบาลเพิ่นว่า
ครับ
ก็คือ คุณสร้างคุณแผงพาดพิสดาร
ครับ
โอ้
บัตร49คะแนนเด้อพี่น้องเด้อฝากให้เด้อเขากลุ่มเขากลุ่มสวัสดีครับ พี่ศิวกร
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่นรินทร์พี่ศิวกร
นะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องเพิ่นสิซื้อปลาเหียงซื้อปลาแดกบองซื้อติ๊บข้าวซื้อขนมช่วยอยู่ดอก แต่ตอนนี้กับข้าวซะก่อนเบื้องต้น
ครับผม
หมองมันสิได้กินข้าว
แนวมันอุ่นท้องแม่นอยู่
เออ
กินข้าวไปนำไร่สดไปพร้อมก็ได้
แม่นครับ
จักสิได้เคลียร์พื้นที่
พี่น้องออเดอร์
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อกับข้าวนี่จากพี่บอย
โอ้
ขอบคุณพี่บอยหลาย ๆเด้อนะครับ
ขอบคุณพี่บอยหลาย ๆ เด้อนะครับสำหรับกับข้าวเย็นนี้
สวัสดีครับอาจารย์ร้อยทำแบบนี้แหละครับ FC รักไม่บังคับให้ซื้อ แต่พูดคุยกันได้แม่นครับผม
ครับผม
ก็พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
อะ
ครับ
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
พี่ศิวกรครับผม พี่ต้อมสวัสดีครับ
ขอขอบคุณคร
ขอบัคุณพี่
บ
สวัสดีครับ
ศิวกรด้วยนะครับ ผมกำลังเห็นกับ.